ตอนเช้า พระอาจารย์พูดเรื่องลมหายใจมีลมหายใจเข้า รู้สึกหนัก หายใจ ออกรู้สึกเบา หายใจเข้ารู้สึกเย็นหายใจออกรู้สึกร้อน <coughs> ชี้ให้เห็นว่าถ้ารู้สึกแน่นอึดอัดติดขัดเนี่ย ไอ้ตัวความรู้สึกแน่นรู้สึกอึดอัดรู้สึกติดขัดเนี่ย เป็นความรู้สึกไม่สบาย ถ้ารู้สึกโล่งโปร่งเบาเป็นความรู้สึกสบาย รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายท่านเรียกว่าเวทนา รู้สึกไม่สบายเป็นทุกขเวทนารู้สึกสบายเป็นสุขเวทนาเนี่ย ต้องการจะให้จับตัวสภาวะของเวทนาให้ได้นะ งั้นเวลาหายใจถ้าแน่นอึดอัดติดขัด ทั้งเข้าทั้งออกนะ เป็นทุกขเวทนา ถ้ารู้สึกโล่งโปร่งเบา ทั้งเข้าและออก เป็นสุขเวทนา รู้สึกเย็นรู้สึก ร้อน อุ่นหรือร้อนเนี่ย ธรรมชาติ หายใจเข้าเนี่ยลมพัดเอาความเย็นมากระทบ เราจะรู้สึกเย็นๆที่โพรงจมูกเวลาหายใจออกลมจะพัดเอาไออุ่นในตัวออกมากระทบ ทำให้รู้สึกอุ่นๆร้อนๆเนี่ย เย็นๆร้อนๆเป็นตัวโผฏฐัพพารมณ์รู้สึกเย็นรู้สึกร้อนเป็นกายวิญญาณจิต เห็นความรู้สึกเย็นรู้สึกร้อนเป็นกายานุเป็น เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นตัวความเย็นความร้อนเป็นการเห็นตัวโผฏฐัพพารมณ์ นับสงเคราะห์เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พระอาจารย์บอกว่ามีสี่อย่าง ฟัง ไม่ทันอีกสองข้อนะ ก็คือรู้ลมเข้าออกเป็นกายารู้ว่าหายใจสบายไม่สบายเป็นเวทนา รู้ความรู้สึกกระทบ รู้สึกเย็นเย็นรู้สึกร้อนร้อนเนี่ยคือรู้สึกกระทบเป็นจิตตา เห็นตัวความเย็นความร้อนที่มากระทบเป็นตัวธรรมา นี่คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ที่ได้จากการดูลมหายใจเข้าออกมีอะไรบ้างก็ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ เวลาใส่ใจลมหายใจเมื่อมีสิ่งอื่นแทรก ปกติเราควรจะใส่ใจดูลมหายใจต่อไป แต่บางครั้งพบว่าเราหลงไปใส่ใจ กับความคิดที่แทรกเข้ามา พอระลึกได้ เราก็ควรจะกลับไปใส่ใจที่ลมหายใจต่อ แม้จะนานหน่อย ก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือได้นะมันจะนานหรือจะไม่นานก็ได้ แต่มันดีนะไปดูความคิดเนี่ยมันดีแล้วก็ถูกด้วยไม่ผิดนะ เวลามี มี สิ่งอื่นแทรกเข้ามาเนี่ย แล้วก็ใส่ใจความคิดเนี่ยคือถูก นี่ตรงประเด็นเลยต้องการให้ทำอย่างนี้ ให้ใส่ใจความคิดเนี่ย นั่นคือดูตรงประเด็น ดูถูก แล้วก็ดูความคิดทัน ก็ไม่ต้องกังวลใจเกี่ยวกับลมหายใจก็ดูความคิดไป แต่ที่บอกว่า ไปอยู่นานหน่อยเนี่ยมันไม่ได้ไปดูความคิด เป็นการดูผิด ไปดูเรื่องที่คิดถึง ไม่ไม่ได้ดูตัวใจที่คิดถึง มันมีใจคิดถึงเรื่องมีเรื่องที่ใจคิดถึงมันมีแบบนี้ เราไปอยู่กับอะไรอ่ะ ที่อยู่กับมันนานเนี่ยก็คือไปอยู่กับเรื่องที่ใจคิดถึง ถ้าไปอยู่กับตัวใจที่คิดถึงมันอยู่ได้ไม่นานเพราะตัวใจที่คิดถึงมันมีหนึ่งขณะเดียวมันไม่ได้มีนาน มันเกิดขึ้นหนึ่งขณะแล้วมันดับลงทันทีถ้าไปมองดูตัวคิดถึงจะเห็นตัวคิดถึงนั้นมันดับลงทันที คิดถึงมาใหม่ใส่ใจตัวคิดถึงก็เห็นมันดับลงทันทีคิดถึงมาใหม่ใส่ใจตัวคิดถึงก็เห็นดับลงทันที อย่างนี้ต่างหากที่ดูถูก แต่ดูแล้วอยู่กับมันได้นานเนี่ยไม่ได้ดูตัวคิดถึงไปดูสิ่งที่ใจคิดถึง ไอ้สิ่งที่ใจคิดถึงเนี่ยไม่เอานะ ดูแล้ว เราจะไหลไปตามมันนะ มันก็จะทำให้ใจเราปรุงแต่ง ดูลมหายใจเนี่ย พอเราใส่ใจได้พอสมควรเนี่ย ขณะเราดูลมหายใจเนี่ยมันจะมีจิตคิด เราลองตั้งใจดีๆนะ ตั้งใจดูลมหายใจเข้าออกเข้าออกเนี่ยตั้งใจดูให้ดี ถึงจะตั้งใจดูอย่างดีอย่างไรไอ้ตัวจิตที่มันแทรก มันแทรกเข้ามาเนี่ย มันแทรกตัวดูอ่ะ เรากำลังดูลมหายใจเข้าออก จิตอื่น มันแทรกแวบเข้ามา มันไปคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่ ไอ้จิตที่แทรกแวบเข้ามาตัวเนี้ยเราต้องการทันตัวนี้ เราต้องการโยนิโสตัวนี้นะ คราวนี้ ไอ้การใส่ใจลมหายใจเข้าออกแล้วมองเห็นมันแวบเข้ามาเนี่ย เราให้ความสำคัญต่อมันหน่อยหนึ่งนะ ไอ้ตัวที่มันแวบเข้ามาเนี่ย ให้ความสำคัญทำไมอ่ะ ให้ความสำคัญเพื่อต้องการจะดูการดับไปของมัน มันแวบเข้ามาเนี่ยมันต้องไปแน่นอน แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญเราเลยมองไม่เห็นมันดับไป ถ้าเรา ใส่ใจ ให้ความสำคัญเฝ้ามองดูมันเนี่ย มันก็จะแสดงความดับให้เราดูนี่คือปัญญา กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ เวลาที่เราเจอคำพูด ที่จะทำให้เกิดความโกรธ เรา จะรู้เท่าทันอารมณ์โกรธและจะโยนิโสที่ถูกต้อง อย่างไร เพื่อ จะ ไม่ให้เกิดความทุกข์ โกรธเนี่ยมันเกิดแก่เราจริง เราจึงเอามาเขียนถามได้ ถ้ามันไม่เคยเกิดกับเราเนี่ยเราจะเอามาเขียนถามไม่ถูกอะ แสดงว่าความโกรธเนี่ยมันได้เคยเกิดแก่ตัวเราจริงๆ เอาไอ้ความโกรธที่มันเกิดขึ้นนะนะตัวนั้นน่ะ มองตัวนั้น ใส่ใจตัวความรู้สึกโกรธตัวนั้นนะนะ มันจะมีตัวรู้สึกขัดใจ เรียกว่าตัวโกรธ มีเรื่องหรือบุคคลที่เราขัดใจ เป็นอารมณ์นะ โกรธเกิดเพราะมันมีอารมณ์ที่ทำให้โกรธ การไปใส่ใจในตัวอารมณ์ที่ทำให้โกรธมันเลยเกิดความโกรธ โยนิโสเนี่ยต้องโยนิโสให้ถูก ถูกตัวใจที่กำลังขัดใจ อย่าไปใส่ใจ ในสิ่งที่เราขัดใจ ถ้าไปใส่ใจสิ่งหรือบุคคลที่เราขัดใจเรียกว่าใส่ใจผิด แต่ถ้าใส่ใจตัวความรู้สึกที่มันขัดใจตัวนั้นน่ะเรียกว่าใส่ใจถูก เข้าไปใส่ใจเข้าไปมองดูเนี่ย ถ้าจะถามว่ามองดูอย่างไร แค่รับรู้รับทราบเท่านั้นพอ หรือ ต้องการจะรู้จักมันให้ลึกซึ้ง เหมือนกับเราจะเขียนตำราสักเล่มหนึ่ง เราจะเขียนถึงเรื่องตัวความรู้สึกโกรธ เราก็เฝ้ามองว่ามันมีปฏิกิริยาอย่างไรมันเกิดมาอย่างไร ทำไมมันจึงเกิด เราคิดถึงอะไรมันจึงเกิด มันเกิดขึ้นมามันมีอาการอย่างไร มันแสดงอาการอย่างไรเนี่ยเหมือนกับเราจะเอาไอ้ไอ้ที่มันเกิดแก่ตัวเราเนี่ยเอามาพรรณนาเอามาเขียนเป็นตำรับตำราให้คนอื่น ได้รู้จักเนี่ย ให้ดูลักษณะอย่างนั้นนะ นี่คือดูตัวใจ ที่กำลังโกรธเรียกว่าดูถูก การเดินจงกรมที่รู้ทันทุกย่างก้าว ไม่เผลอเลอ ทำให้เกิดปัญญาได้อย่างไร การเดินจงกรมรู้เท่าทันทุกย่างก้าว เป็นบาทเบื้องต้น ให้เราเห็นรายละเอียดอื่นๆที่เกิดขึ้นบนร่างกาย เป็นบาทเบื้องต้นให้เราเห็น รายละเอียดอื่นๆที่เกิดตามมา อะไรอ่ะที่มันเกิดตามมา ที่มันเกิดตามมาในขณะที่เราเดินรู้ทันการก้าวการเคลื่อนโยนิโสการก้าวการเคลื่อน จิตคิดแวบแทรกเข้ามาในการดูเนี่ยอำนาจของโยนิโสเนี่ยกำลังของโยนิโสที่มองดูการก้าวการเคลื่อนเนี่ยมันไปเห็นจิตที่แวบเข้ามานั้นเห็นเลย ถ้ากำลังของโยนิโสมีกำลังดีๆมันไปเห็นจิตนั้นหมดไป การเห็นจิตที่แทรกเข้ามาแล้วหายไปเนี่ย เห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าปัญญา เห็นการเกิดแล้วก็เห็นการดับ เห็นการเกิดขึ้นเห็นการดับไปเห็นการเกิดการดับเห็นการดับไปเห็นเป็นภัยน่ากลัว เห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นของน่าเบื่อหน่ายนี่คือวิปัสสนาปัญญา รู้ทันการก้าวการเคลื่อน เป็นบาทฐานให้เราเข้าไปรู้ใจนะ ไปรู้ความรู้สึก พอไปรู้ความรู้สึกก็จะเริ่มเห็นการเกิดการดับเรียกว่าปัญญา อุบาสิกาเดินจงกรมแล้วมีอาการปวดเมื่อย อุบาสิกาก็อุบาสิกาก็จึง ก็จึง <coughs> อุบาสิกาเดินจงกรมแล้วมีอาการปวดเมื่อย อุบาสิกา ก็จึง ตั้งข้อสังเกต ว่า อาการนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร และ ตั้งคำถามว่า จะแก้ไขอาการ นั้น ได้อย่างไร คำถามการรู้จัก ที่จะตั้งข้อสังเกต ข้อสงสัย และมีความคิด จะแก้ไข จะแก้ปัญหาหรือ ค้นหาเหตุ ค้นหาคำตอบ เช่นนี้เราจะเรียกว่าเป็นโยนิโสมนสิการ ได้ไหมครับ ยังไม่เรียกว่าโยนิโสนะ ยังยังไม่เป็นโยนิโส เพราะ ถ้าโยนิโสเนี่ย เราจะ ตรงไปตัวนั้นเลย ตรงไปตัวความรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อย มันรู้สึกปวดมันรู้สึกเมื่อยโยนิโสความรู้สึกนั้นทันที เข้าไปโยนิโส เข้าไปใส่ใจ เมื่อเข้าไปใส่ใจความรู้สึกแล้วเห็นความรู้สึกนั้นเนี่ย ตามความเป็นจริง ปัญญาจึงเกิด แต่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปหาเหตุหาผลอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ตัวนี้ ยังไม่ใช่โยนิโสมนสิการนะยังไม่เป็นโยนิโสมนสิการ แล้วก็ ทำไปมากๆอาจจะ เป็นอกุศลธรรมตามมาได้นะ ไอตัว ปรุงแต่งตัววิพากษ์วิจารณ์ตัวสงสัยตัวอะไรต่างๆมันทำให้เกิด อกุศลตามมาได้เนี่ย ยัง ยังไม่เป็นโยนิโสมนสิการนะ ถ้าโยนิโสมนสิการมีความรู้สึกเกิดขึ้นใส่ใจทันที มีอะไรมาให้รู้สึก ใส่ใจทันทีเนี่ยนี่คือโยนิโสมนสิการ ก็รู้สึกปวดนะมันเป็นตัวผู้รู้นะ ร่างกายที่ปวดเป็นตัวถูกรู้อ่า โยนิโสต้องโยนิโสตัวรู้หรือตัวถูกรู้ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ก็เข้าไปโยนิโสแล้วถูกไม่ผิดก็คือตัวผู้รู้ จะถูกแน่นอนนะ ตัวความรู้สึกปวดรู้สึกเมื่อย รู้สึกสารพัดรู้สึก เป็นตัวผู้รู้ทั้งหมด โยนิโสตัวผู้รู้ทันที พอโยนิโสจะเห็นว่าไอ้ตัวรู้สึกอ่ะมันเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนะไปเห็นการเกิดการดับ เรียกว่าปัญญานะ ก็ พอสมควรแก่เวลา